สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง JK ค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราจะนำเสนอรถที่มีราคาถูกนะคะ ถูกมากๆเลยค่ะทุกคน ซึ่งยังใช้งานได้ปกตินะคะ เราก็ดูกันก่อนนะคะ มีเล่มด้วยนะคะเนี่ย ภาษีก็3กันยา64นะคะ ภาษียังไม่ขาดเลยค่ะ แต่ราคาถูกมากๆ ใครอยากรู้ราคาแล้วมาฟังกันดีกว่านะคะ มิตซูอีคาร์นะคะ ปี 1992 นะคะ คันนี้นะคะ ราคาเพียง 15,000 บาทค่ะ ใช้งานได้ปกตินะคะ เครื่องดีนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา เครื่องเกียร์โอเคนะคะ พอใช้ได้เนาะ คันนี้แต่แอร์ไม่เย็นนะคะ ต้องไปเติมน้ำยาหรือไล่ระบบแอร์ใหม่นะคะ อย่างอื่นนี่ใช้งานได้ปกติหมดทุกอย่างเลยค่ะ เจ้าของบอกว่ามีตำหนิแค่แอร์ไม่เย็นอย่างเดียว ภาษีก็ยังไม่ขาด สีรอบนอกก็ประมาณ 50-60% ค่ะ ไม่ถึงกับน่าเกลียดเนาะ ก็ตามสภาพตามอายุการใช้งานเนาะ ก็จะมีบ้าง ถ้าใครสนใจนะคะ มิตซูอีคาร์ ปี 92 ราคาเพียง 15,000 บาทคันนี้นะคะ ก็ติดต่อไปได้เลยที่เบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ สามารถดูรถได้ที่จังหวัดศรีสะเกษ เบอร์โทรเจ้าของใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เน้นโทรค่ะ เน้นโทรอย่างเดียวเลยนะคะ ช่องของเราเป็นเพียงแค่สื่อกลางที่มานำเสนอเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่เจ้าของรถนะคะ ถ้าใครอยากสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับรถต้องเน้นโทรอย่างเดียวเลยนะคะ ย้ำๆว่าต้องโทรค่ะ 15,000 เท่านั้น มิตซูอีคาร์คันนี้ ทางช่องขอจบการรีวิวคลิปนี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ